สำหรับการคาดการณ์สภาพอากาศในวันนี้เกือบทั่วประเทศไทยจะมีฝนเยอะฝนหนักครึ้มฟ้าครึ้มฝนยกเว้นภาคใต้ฝั่งอันดามันพื้นที่เดียวที่มีฝนน้อยนะครับติดตามภาพรวมในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามันเป็นพื้นที่เดียวที่มีฝนน้อย ตรงข้ามกับพื้นที่อื่นๆนะคะ แทบจะไม่มีแดดเลย ยังมีฝนตกได้ต่อเนื่อง ครึ้มฟ้า ครึ้มฝน และมีฝนหนักในหลายพื้นที่ โดยวันนี้ภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดและหนักที่สุดค่ะฝนทิ้งทวนวันนี้มาจากร่องมรสุมพัดผ่านอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ฝนหนักมาต่อเนื่องแบบนี้ ภาคเหนือต้องระวังเป็นพิเศษมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนหนักถึงหนักมากที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ยังมีฝนหนักที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ภาคกลางมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนหนักที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมและสมุทรสาครส่วนกรุงเทพมหานครมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะตกในช่วงบ่ายค่ำดึกสำหรับภาคตะวันออกยังมีฝนเยอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนหนักที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและที่ตราดได้ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเป็นฝนหนักที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนน้อยตกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ กลับมาเกาะติดสภาพอากาศกันอีกครั้งในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ
พักกันอีกครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะ